กราบสวัสดีครับพุ่มกลับมาอยู่กันในช่องมิสเตอร์โอเกอร์นะครับพุ่มวันนี้พุ่มจะมารีแอคชั่นเพลงเหมือนเดิมครับพุ่มเพลงกัมพูชามีคอมเมนต์ได้แนะนำมานะครับว่าให้รีแอคชั่นเพลงนี้ให้เขาตีเขาอยากเล่หรือว่าวเพลงว่า w i ว h you นะครับลองโดยวันดา,อาลอรามีนแล้วก็โปาลาริกนะครับพุ่มเพลงนี้พุ่มกาไม่รู้กันหรกว่า เพื่อนโยกมาเป็นรืหรนน้หรือว่าเงี้น่านล้าหรือว่ามาเป็นแรปคอมเมนต์กันแล้วลาวนั่นแหละตอ,อนนี้นะครับคันตาชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดซับสไคร b ์อ่ากดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับพุ่มเพราะว่าจะได้ไม่พลาดเวลาพุ่มลงคลิปใหม่ๆกันล้าวนะครับนี่คันตาเราพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยนะครับพุ่ม It's been a real long time since I seen you. I know it's real bad, yeah, I feel ya Way away, way away, but I'll be there for you. It's been a real long time since I seen you. I know it's real bad, yeah, I feel ya Way away, way away, but I'll be there for you. Oh, I feel a lot of pain. chest.

Oh, <laughs> <laughs> ពីព្រោះខ្ញុំគ្មានមគលណាម дного លេខជំបို့លេខជំឈររត់តាមបាល់ក្លាសឈប់ស្លាក់ស្លាក់ក្នុងចិត្តខ្ញុំអ្នកដឹកគ្មានអ្នកដឹកដឹងអារម្មណ៍អាយគ្មានលំនឹងតាមទឹកមុខក៏មិនដឹងពេលឈប់ស្លាក់ស្លាក់ក្នុងចិត្តក្នុងជីវិតទឹកមិនយល់អារម្មណ៍មួយនេះជ្របល់គ្មានអ្នកចង់ចិត្តដូច you got to face that break that side ដូចជំហរណានៅទីនេះប្រឹងរកជាមនុស្សអ្នកមិនមែនប្រេះប្រុំមិនទាន់នឹងឆេះប្រមែអ្នកមួយជំនះហើយខ្ញុំសូមកែខ្ញុំតាមមិនចាំដល់គម្រិតតម្លឿចុះក្នុងចិត្តនិយាយគូរជាមកកែតែខ្ញុំមានកម្លាំង យំមែនតោះតាជពូរឿងថ្ងៃគឺណាស់ណាស់ស្អីជីវិតមែនថ្ងៃទៅខំព្រេសតែមិនត្រូវយំឡាយតែមិនត្រូវ feel like តែអង្ជាតែងំដោយតែថាជាងជំនឿប្រអើគឺជីហែអះ Yeah មានតែខំមាត់ថាសិនតាប់ជិតមានតែយំវិញគ្រូមានតែដៃជិតរីវចុះលបញ្ហាទៅទូកាប់ព្រមអស់ណាក្រតែតែមាននេះជីវិតអះកំមិនទៅដំណាត្រណាញញឹមអះរាំងស្វកស្ម័នកុំណាពីលល

In the sky we never True. cry no more ว่าเธอวิ่งอยู่แบบกูแบบวิ่งอยู่อืมว้าวว้าวกระจกกันไปแล้วนะครับพุ่มกับเพลงนี้นะครับพุ่ม be with you แบบเนื้อห้าเพลงการ์ดี้นะครับเป็นเออทำมิวสิกวิดีโอทำมิวสิกเอ็มวีได้แบบ เออเข้าใจได้เลยเออถึงหัวฟังไม่รูเรืองนะฟังฟังไม่เข้าใจนะแต่ว่าเออแบบซื่อสัตออกมาดีมาเลยแบบเงือเรื่องทางนองแบบเป็นเด็กไวรุนนะ่ะเออกับยู่กับแหม่ต้องคนไร่ัน,เนีเออแล้วแบบลูกชายแบบอย่างเกเรไร่ัแบบนีอยังอ่าแฝบบันรวือยังไม่รู้วันไร่ันีเลย,นเนยบ้านพุนม่นมนะ่าไม่รู้วันก็คือแบบอย่างซาแม,เเเมาเนเท่เมาไรวันนีเอออย่างแบบอย่างคือคานงเสร็จแล้วเออแหม่องก็ไม่ใบ แต่ว่าตัวตัวข้องลูกใจก็รููอยู่ออ,อแม่ไม่สบายนะก็เลยแบบเปลี่ยนตัวเองเออไรพเนียเปลี่ยนตัวเองให้แบบพันเปลือช่วยแม่ออห้าเงินข้าวบ้านทาให้แม่ภูมใจไรพเนียเออส่วนฟั่งแม่ก็ไม่ได้โกรธเครื่องรูได้ถึงวันลูกเกเรก็คอยยังเป็นห่วงไรพเนียเออส่วนในเนื้อเพลงหน้าี่พุ่มแปะขาวๆนะจากชับอังกฤษนะเออก็แบบ เออก็แบบว่าไม่อยากให้คุณต้องเสียใจไม่อยากให้คุณได้รู้สึกได้บแบบนี่ไม่อยากให้คุณแบบรู้สึกปั่นนี้ได้ปั่นเนี่ยเออแบบอยากให้คุณมีความสุขไม่อยากให้คุณร้องไห้ได้ปั่นเนี่ยเออก็ดีนะดีนะวุ้มว่าเออเนื้อเพลงแบบเได้ทั้งแรปแรปได้ปั่นเนี่ยเออแรปกันล้ลก็มีอห้องผ้หยิ่งที่เข้ามารองห้องหน้าการลอง ก็โอเคเลยผมว่าเออสุดยอดอ่ะเออเพลงนี้แบบทำได้ซึ้งนะซึ้งนะซึ้งกินใจพุมเลยแบบพุมค่อยชอบเลยระหว่าแเบบนี้ยอืมอดีเหมือนเอาละครับตาสำหรับเพลงนี้นะครับพุมบีวิดยูนะครับพมก็เออชื่นชอบอีกเพลงหนึ่งเลยเพลงนี้แบบอเออไม่ไม่พันเพล่ไม่ทำให้ผิดว่างจริงนั่แหละเพลงน,ลงนี้เพลงนี้ปล้อยเมื่อวันทียิบท่ามตุลา ปี2020นะครับพุ่มการยอดตอนนี้ซ่องจุดสี่ลานวิวกาถ okay ตือหวาโอเคอยเพราะว่าบางทีตอนนั้นเรายังอาจจะไม่ได้ข่าวดึงเปลงข้องกัมพูชานะครับหลังจากนี้พุ่มหวายออเขาหน้าจะขึ้นช่วงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคนไทยเราก็รู้จักเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าคนไทยเรามันแสร้พปั้นกันไอ้เร่งเป็นการแจร้นี่แหละปัน้นกันรุดๆไปเลยครับพุะะ่มหล้วการคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพุ่มจะ แปะลิงก์คลิปตน้นฉบับไว้ใตด้ดิสคริปชันไปสนับสนุนเขากันต่างช่องเขา,าข้องวันดาวฟิชเชียลนะครับผมกนานทาไม่มีได้แล้วคลิปนี้พมก็ข้อตัวนลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดซับสไครป์กดกระดิ่งกดไลค์ให้พ่กันนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ